สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับโชคลาภวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับแล้วก็แนะนำแอปกองสลาก plus นะครับถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มนะครับชาวเรียกว่ากองสลาก plus นี่ก็เรียกว่ากำลังเป็นแอปที่มาแรงมากนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับเสี่ยงโชคนะก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างลองไปศึกษาดูนะครับอ่ะชาวลัคนาราศีกันย์ นะลัคนาราศีกันย์ดาวประจำตัวคือดาวพุธเนี่ยดาวพุธอยู่ในเรือนปุตตะเห็นไหม ก็ถือว่าสวยงามและดาวปุตตะก็เป็นเกษตรคือดาวเสาร์อ่ะก่อนอื่น17กุมภาสงสัยกันไหมทำไมไม่เป็นวันที่16วันมาฆบูชาขึ้น15ค่ำเดือน3วันเพ็ญเดือน3นะเนี่ยก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่17ครับ17เห็นไหมพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้พระจันทร์อยู่ตรงนี้ นะจันทร์ยังเพ็ญอยู่ถึงจะเป็นวันที่17ก็จริงแต่จันทร์ยังเพ็ญอยู่ คือหลายคนจะเข้าใจผิดในเรื่องข้างขึ้นข้างแรมนะเพราะว่าคำว่าขึ้นความหมายมันดีอ่ะถูกไหมแปลว่าขึ้นใช่ไหมแรมนี่แปลว่ามืดมืดข้างแรมไม่ค่อยดีจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นการนับดิถีเฉยๆนะครับแบ่งเป็นขึ้นกับแรมแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรแตกต่างคุณสมบัติของพระจันทร์ไม่ได้ด้อยหรือเสียมากกว่ากันนอกจากวัน แรม15ค่ำหรือแรม14ค่ำเนี่ยอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าจันทร์ดับนะครับอันนี้มันก็จะเสียแค่นั้นแต่ก็ไม่ได้ว่าสูญเสีย ซะจนแบบเรียกว่าใครเกิดวันแรม15ค่ำวันแรม14ค่ำแล้วจะเสียหายไม่ใช่นะครับเป็นเศรษฐีก็เยอะแยะนะครับเนี่ย แรม1ค่ำ17กุมภาพันธ์แต่ว่าพระอาทิตย์เนี่ยเล็งพระจันทร์เนี่ยท่านพระจันทร์ยังเพ็ญอยู่ นะครับยังแสงสว่างเอาง่ายๆเลยวันที่17กลางคืนนะ ดูท้องฟ้าพระจันทร์ยังเต็มดวง พระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่นะไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะถือว่าสวย นะและดาวพฤหัสก็อยู่ด้วยวันพฤหัส17กุมภาพันธ์ ก็เลข5ก็มาถือว่าดีครับนะเลข5มา พระอาทิตย์เห็นไหม พระอาทิตย์ พระอาทิตย์เล็งพระจันทร์พระจันทร์เพ็ญพระอาทิตย์เป็นมิตรกับครูเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยนั้น3ชุดเนี้ยใช้ได้นะครับ1 2 5ใช้ได้นะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธ ก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะเนี่ยแปลว่าเสี่ยงโชค แปลว่าการลงทุนแปลว่าการเริ่มต้น นะครับและดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรมีความมั่นคงใช้ได้เลยนะครับทีนี้มาดูเรื่องเงินที่ดาวการเงินคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์สวยไหมดาวศุกร์สวยนะเป็นมหาจักรครับ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ตั้งบุกบั่นฟันโฉงเฉงไงเห็นไหม ดาวศุกร์ได้เป็นนละอุดมเกณฑ์นะครับนละอุดมเกณฑ์นละคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัตตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภาเห็นไหมเนี่ยอยู่ภพพันธุ แล้วเป็นอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามาก ดาวศุกร์คือดาวการเงิน นะ กระดุมพระอุดมเกณฑ์กระดุมพระคือการเงินอุดมแปลว่ามากการเงินมากจบ <laughs> ไม่ต้องตีความให้มันวุ่นวายแล้วไม่ได้มากแบบธรรมดามากแบบมหาจักรคือยิ่งใหญ่ด้วยมากด้วยใหญ่ด้วยนะดาวศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยให้คุณสูงนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะเรียกว่า เงินเนี่ยมันจะสะพัด <laughs> แล้วมันดีในแบบหลักทรัพย์ด้วยเพราะมันอยู่ในภพที่4ภพพันธุ นะเวลามันได้มาทีมันไม่ได้ได้มาแบบ เงินยิบยิบย่อยๆมันได้มาแบบประเภทว่า ใครคิดเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถมันมาแบบนั้นเลยนะครับถือว่าดวงดีดวงใช้ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะเลขนำโชคก็ประมาณนี้นะครับ ดาวพุธดาวตัวเองก็ไม่เสียอยู่คู่กับดาวเสาร์คู่สมพลถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย คืออันเนี้ยเป็นหลักอาทิตย์ นะเลข1เลข2เลข5เนี่ยอันเนี้ยทุกราศี นะมีโอกาสหมดทีเนี้ยสำหรับลัคนาราศีกันอาจจะไม่เขาเรียกว่าตามคนหมู่มากเข้าไปก็ได้นะถือว่าดีแต่ที่ดีเฉพาะตัวเลยคือ ดาวเนี่ย6กับ4แล้วก็7เนี่ย นะ6 4 7เนี่ยก็เป็นชุดที่ว่าส่วนตัวขึ้นมานิดนึงแต่โดยชุดมหาชนก็คือ1 2 5นะครับก็ลองดูลองไปจัดสรรผสมผสานดูนะครับ คือถูกไม่ถูกเนี่ยมันต้องดูที่ดวงเรานะดวงเราเนี่ยลัคนาราศีกันตอนนี้ก็อย่างที่บอกดาวการเงินเป็นอุดมเกณฑ์ <laughs> ต่อให้ไม่มีโชคไม่มีลาภทางด้านนี้นะด้านอื่นก็มีเรื่องงานเรื่องเงินคือมันมีเกณฑ์ได้เงินอยู่แล้ว นะครับมีเกณฑ์ได้เงินอยู่แล้วการเงินดีเอาง่ายๆลัคนาราศีกันฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะก็ถือว่าตรงนี้ถือว่ามีโชคลาภนะครับมีโชคลาภเหลือเกินนะครับก็อาทิตย์จันทร์ พฤหัสนะ1 2 5แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ส่วนตัวสำหรับชาวลัคนาราศีกันคือ6 4 7นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกันก็ดีทีนี้ดูในดวงก็อย่างที่บอกอ่ะไม่ขี้เหร่นะ <laughs> ดาวศุกร์ดาวการเงินเป็นอุดมเกณฑ์เป็นมหาจักรแม่เงินทองมันดีและตัวเองก็ กำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเปิดกิจการเปิดร้านค้านะหรือลงทุนลงแรงลงทุนในอสังหาดีนะลงทุนในหุ้นหรืออะไรเงี้ยพอไปได้นะครับเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ลัคนาราศีกันเริ่มมีเงินมีทองมีเก็บนะไม่ได้เสียหายอะไรเลยและทิศทางเนี่ยมีนาเมษาพฤษภาไปเนี่ยลัคนาราศีกันแจ่มมากนะครับก็โชคดีมันก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ17 กุมภาพันธ์นี้ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วกันนะถูกรางวัลเล็กรางวัลน้อยรางวัลใหญ่ เอามาเป็นกำลังใจของชีวิตนะครับที่มาทำคลิปแบบนี้ไม่ได้ว่าต้องการให้มัวเมา หลงงมงายหรือส่งเสริมให้แบบเขาเรียกว่า เสียทรัพย์เสียเงินทองนะครับเพียงแต่ว่า มีเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวมาบอกกล่าวกันนะเผื่อท่านมีโชคมีลาภมีอะไรอย่างเงี้ย จะได้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต นะครับผมก็ได้แค่กดแชร์กดไลค์อย่างเงี้ยผมก็พอใจแล้วนะก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งที่ติดตามนะครับก็ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีเขาเรียกว่ามีผู้สนับสนุนนะก็ใจดีก็คือกองสลากพลัสเนี่ย นะครับก็ ถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มนะครับก็อยู่ตรงไหนก็สามารถซื้อได้มีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวนะครับลองโหลดลิงก์ดูอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยอย่างคราวที่แล้วเนี่ยรางวัลที่1นะ2ท่าน อยู่กับกองสลากพลัสนะครับแล้วก็ ซื้อง่ายเห็นไหม ซื้อทางมือถือทั้งคู่เลยนะครับโอนไว นะครับ จ่ายเต็มไม่หักภาษีนะโอนไวเนี่ยก็คือรางวัลอื่นๆนะแต่ถ้าเป็นรางวัลที่1เนี่ยนะครับ รางวัลที่1เนี่ยไปมอบถึงที่นะครับไปถึงที่ทำงานถึงที่บ้านกันเลยนะครับเนี่ยนะครับรางวัลที่1 6 ล้านบาทมอบเต็มๆไม่หักภาษีแม้แต่บาทเดียวนะส่วนอีกท่านหนึ่งก็เป็น อยู่ที่สมุทรปราการนะอันนั้น2ใบเลยนะ12 ล้านรับ12 ล้านเต็มๆจ่ายเต็มครับไม่หักภาษีนะครับก็คือทางกองสลากพลัสเนี่ยชำระภาษีให้นะไม่ใช่ว่าไม่หักภาษีนะแต่หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้กองสลากพลัสรับผิดชอบให้เลยนะก็คือ12 ล้านเนี่ย6กับ6ล้าน2ท่านเนี่ย รับเต็มๆทุกบาททุกสตางค์เอาเข้าบัญชีได้เลยนะเอาเงินสดไปมอบแล้วก็สามารถไปเขาเรียกว่า ใช้จ่ายได้ทันทีนะครับส่วนรางวัลอื่นๆเนี่ย ก็คือจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของท่านเลยนะครับก็ลองสมัครแอปดูนะครับก็ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับ ขอให้โชคดี17 กุมภาพันธ์นี้ครับลัคนาราศีกันย์มีโชคกับเขาเหมือนกันครับสวัสดีครับ